ตัวนี้เนี่ยเราสามารถอุ่นแล้วก็ warm เครื่องเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเขาจะไม่มีลมเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดเราขับไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดขึ้นเองนะครับ นี่มันจะเปิดขึ้นเอง เบาะนี่อ่าเป็นไงเห็นไหมเห็นเบาะไหมเบาะเนี่ยเป็นหนัง Nappa นะ ใครที่กำลังจะดูคลิปนี้นะครับยังไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็กดกันก่อนนะฮะแล้วค่อยไปดูคลิปกันนะจ๊ะ จะ สองหมื่น sub แล้วเร็วๆ สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการพูดไปเรื่อยนะทุกคนแหมวันนี้เห็นรถสไลด์อยู่ด้านหลังนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นอ่า Big Car Service นะครับแต่ว่าเป็นรายการพูดไปเรื่อยนั่นแหละแต่ว่าวันนี้พอดิบพอดีมีเจ้า City Turbo ที่เคยรีวิวไปแล้วนะทุกคนก็ไปปล่อยวันนี้ก็คือรถสไลด์ไปปล่อยที่ร้อยเอ็ดเลยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูรถ Mercedes สุดหรู อ่าจะเป็นตัว C-Class BlueTEC Hybrid นะทุกคนแต่ตัวนี้ต้องบอกได้เลยว่าพิเศษตามชื่อรุ่นเขาเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างแต่เราไปดูคันนี้กันก่อนว่า จะ ไปปล่อยที่ไหนนี่วิธีการทำของเขานะครับก็คือขึ้นรถสไลด์อันนี้เป็นรถสไลด์ของทางบิ๊กคายเลยนะทุกคนที่ผมบอกว่ามีรถสไลด์ส่งทั่วประเทศเลยก็ไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่า มีแน่นอนนี่เป็นไงโลโก้บิ๊กคาก็มีบิ๊กคากรุ๊ปจำกัดเห็นไหม
โค้จองมาแล้วก็จะได้ไม่เซ็นเลยพูดง่ายๆแค่นั้น
นี่สำหรับคนปล่อยของรถคันนี้นะครับผมรีวิวไปแล้วไม่ได้ปล่อยแต่ว่าคนนี้เขาปล่อยนะฮะนี่เซลตุ้มไทยย้อยนะฮะ <laughs> ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปรีวิวรถกันดีกว่าครับไป เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ถึงแล้วนะฮะก็นี่เห็นปะ Mercedes Benz C สามร้อย BlueTEC Hybrid ตัวนี้เป็น Exclusive นะครับปี สองพันสิบห้า แล้วชื่อรุ่นของ Exclusive แบบนี้เนี่ยแสดงว่าต้องมีอะไรพิเศษพิเศษแน่นอนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูใน interior ของเขาเดี๋ยวผมจะพาไปดูแต่ว่าไปดูภายนอกกันก่อนและนี่ที่ถืออยู่นี่ก็คือกุญแจของเขานั่นเองนะครับคันนี้ไม่ใช่มีแค่กุญแจอย่างเดียวนะ มีปุ่ม Push Start ให้ด้วยมาเดี๋ยวเรามาดูด้านนอกกันก่อนเลยนะทุกคนที่เห็นเห็นหลักๆเลยเนี่ยมันจะแตกต่างจาก เอ วัน Guard นะครับทุกคนตัวนี้ต้องบอกได้ว่าเขามีรุ่นย่อยอยู่ถึงสี่รุ่นย่อยนะครับ สี่รุ่นย่อยที่ ผมบอกเนี่ยหมายถึงว่าตัวเริ่มต้นของเขาเนี่ยจะเป็น เอ วัน Guard นะทุกคน เอ วัน Guard เนี่ยจะเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับไม่ใช่ Intelligent Light System นะเขาจะมีตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยอันเดียว นะเห็นไหมว่าฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีโปรเจคเตอร์อยู่สองอัน นี่จะมีโปรเจคเตอร์อยู่แบบนี้นะครับสองอันเนี่ยก็คือไฟหน้าแบบใหม่แล้วเป็น Intelligent Light System แล้ว ตัวรุ่นขยับขึ้นมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับก็คือเป็น Exclusive นั่นเองถ้ารุ่นรุ่นท็อปเลยเนี่ยจะมีทั้งสองรุ่นนะครับก็คือ เอ เอ็ม จี และ Estate นั่นเอง Estate ก็เคยรีวิวไปแล้วก็คือเจ้าตัวห้าประตูนั่นเองนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดนั่นเองก็ ทุกรุ่นย่อยเครื่องยนต์เท่ากันหมดนะครับ อัตราการสิ้นเปลืองเท่ากันหมดอยู่ที่ interior ภายใน แล้วก็ด้านนอกนะครับว่าจะแตกต่างกันบางอย่างเล็กน้อยเท่านั้นเอง คันนี้เป็น Exclusive มันก็ตามชื่อมาเลยนะทุกคน มีอะไรพิเศษแน่นอน อย่างเช่นนี่ ดาวลอยแบบนี้นะทุกคน ดาวลอยแบบนี้มันจะมีตัวแค่ Exclusive เท่านั้น เอ เอ็ม จี ไม่มี Avantgarde ไม่มี Estate ไม่มีนะครับ ตัวนี้แล้วกระจังหน้าของเขานี่เอกลักษณ์ของ Mercedes เลยนะ ผมต้องบอกได้ว่าไอ้เจ้ารุ่น Exclusive เนี่ยมันพิเศษจริงๆ เพราะว่าตั้งแต่เด็กๆเนี่ยความรู้สึกของผมเนี่ยเมื่อเจอรถ Mercedes นะทุกคนมันก็จะต้องเป็นดาวลอยแบบนี้ แล้วกระจังหน้าก็จะต้องใหญ่แบบนี้ด้วย แต่ว่าไอ้กระจังหน้าแบบนี้เนี่ยมันพิเศษ มันมีนี่เห็นไหมมันมีมันมีเพจปิดนะ เพื่อตัวนี้เนี่ยเราสามารถอุ่นแล้วก็ warm เครื่องเนี่ยได้เร็วขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเขาจะไม่มีลมเข้ามา แต่ว่าถ้าเกิดเราขับไปปุ๊บเนี่ยมันจะเปิดขึ้นเองนะครับ นี่มันจะเปิดขึ้นเอง ด้านล่างก็จะมีช่องดักลมเข้าไป แล้วก็จะมีลิ้นโครเมียมมาเล็กน้อยนะ ตัวนี้อาจจะไม่ได้มีลิ้นโครเมียมยาวๆมาเหมือน เอ เอ็ม จี หรือว่า Avantgarde นะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีมาให้แค่ประมาณนี้ ไฟตัดหมอกตัวนี้ไม่มี แต่จะเป็นไฟ Intelligent Light System แล้วนะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่เคยบอกไปหลาย ๆ รอบแล้วก็หลาย ๆ คันที่เคยรีวิวมานะทุกคนว่าไอ้ไฟ Intelligent Light System เนี่ยมันฉลาดอย่างไรนะครับ มันมีประโยชน์อย่างไร ปรับแสงสูงต่ำตามแสงภายนอกนั่นเองนะครับ ก็หมายถึงว่าถ้าเกิดเราวิ่งทางไกลๆแล้วไม่มีรถสวนมาเนี่ยเขาสาดไฟให้เลยยาวๆ แต่ถ้ามีรถสวนมาเขาจะ drop แสงมาให้เองนะครับ แล้วก็ไฟเนี่ยสามารถหมุนเลี้ยวตามพวงมาลัยได้ด้วยนะทุกคน แล้วเวลาสตาร์ทรถ ตอนนี้ยังไม่ได้สตาร์ทใช่ไหม ถ้าเราเวลาสตาร์ทรถเนี่ยไฟมันจะดุกดิกได้ อ่าเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวทำให้ดู อ่าเดี๋ยวกล้อง insert เข้าเลย อ่า เห็นไหมไฟเขาจะดุกดิกแบบนี้เลยนะทุกคนก็เป็นจุดเด่นของ Intelligent Light System นี่และนี่ก็เปิดไว้เรื่อย เพราะว่าที่มันเปิดพึบเลยเนี่ย มันหมายถึงว่าผมได้ขับมาในระยะหนึ่งแล้วนะครับ ก็คืออุณหภูมิรถเนี่ย มันคงที่แล้ว มันไม่จำเป็นจะต้อง มันไม่เป็นมันไม่จำเป็นจะต้องปิดแล้ว มันเปิดได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเช้าๆอย่างเงี้ย ออกขับรถมาปุ๊บเนี่ยสตาร์ทรถคันแรกตอนเช้าเนี่ยเขาจะเขาจะปิดไว้ให้เพื่อ warm เครื่องยนต์นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อเลยนะทุกคน อีกนิดนึง มันจะมี parking sensor ด้านหน้านะ หก จุดนะครับ และตัวนี้เป็นล้อแบบ Exclusive Exclusive เนี่ยมันจะเป็นล้ออลลอยเป็นซี่ๆเล็ก ๆ แบบนี้นะทุกคน อ่า ตัวนี้เป็นล้ออลลอยซี่ๆเล็ก ๆ แบบนี้ แล้วคันนี้ใส่ยางปี สิบเก้า มาให้ เพราะฉะนั้นคันนี้เปลี่ยนยางใหม่มาแล้วนะครับ ให้ยางมาอยู่ที่ สองสองห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้เป็น อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยถ้าเกิดเป็น เอ เอ็ม จี เขาจะเป็นขอบ สิบแปด นะครับ เอ็ม จี ขอบ สิบแปด ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ก็จะได้ให้ความนุ่มนวลมากกว่านะครับทุกคนเพราะว่าไอ้เจ้าขอบ สิบแปด ไอ้ขอบ สิบเจ็ด เนี่ยมันก็จะยางมันจะหนากว่านั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาการขับขี่ก็จะซอฟต์ลงกว่าขอบ สิบเจ็ด นะด้านข้างจะดูเรียบหรูนะครับทุกคนด้านข้างก็จะไม่มีอะไรมาให้เยอะมากจะมีแค่ นี่ โครเมียมด้านล่างแล้วก็ขอบประตูทั้งหมดเลยแล้วจะเป็นไฟ แอล อี ดี ตรงกระจกมองข้างอ่าเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะทุกคน ด้านหลังก็จะมีไฟ แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้เป็นไฟ แอล อี ดี เต็มระบบนะไฟท้ายไฟท้ายจะละไม้คล้ายคลึงกับไอ้เจ้า อี สามร้อย นะครับแต่ว่าจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นไฟท้าย ของตัว C BlueTEC เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แล้วไม่ใช่จำเป็นต้องเป็น BlueTEC นะ ในรุ่น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า เนี่ย ซี สามร้อย ซี สามห้าศูนย์ อี หรือ สามร้อย อี ไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ ด้านหลังปุ๊บเปิดมาไม่ใช่ไฟฟ้านะทุกคนแต่ว่ามันเป็นสปริงเด้งออกมา เด้งแล้วมันไม่เด้งแบบไม่ได้มันไม่ได้เด้งแบบ E E Coupe ถ้าใครเคย ใครเคยดูผมรีวิว E Coupe นะพอเปิดปุ๊บมันเด้งตึ้มขึ้นไปอย่างนี้เลยหน้าแทบแตกนะทุกคนแต่ตรงนี้ก็ซอฟต์ลงมาหน่อยก็ดีแหละ แล้วน้ำหนักเนี่ยพอมันไม่มี พอมันไม่มีประตูท้ายไฟฟ้าเนี่ยทำให้มันก็จะแบบ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ไม่เป็นไรเพราะว่า น้ำหนักมันเบามากนะครับน้ำหนักมันเบามาก พอเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูอีกทีหนึ่งเพราะมันมันมันไม่มันไม่เด้งดีดหน้าเห็นปะ เห็นไหมดีอยู่นะ แล้วคันนี้ช่องเก็บสัมภาระเนี่ยด้านหลังเนี่ยสามร้อยสี่สิบ สามร้อยห้าสิบลิตรเนี่ยสบายๆนะครับนี่ตัวนี้ก็มีคู่มือมาให้ นี่ครบเลยนะครับมีสมุดคู่มือมีเนี่ย ดี วี ดี มาให้นะครับแนะนำการใช้แล้วก็เป็นของ Navigation นี่ เป็นเป็น ดี วี ดี มาให้นะครับก็ตัวนี้ก็ใครซื้อไปก็สบายๆ ด้านล่างเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็จะมีที่ใส่ของเล็กน้อยนะครับทุกคนนี่เป็นแบบนี้ ก็ใส่ของได้เล็กๆน้อยๆไม่ได้ใส่อะไรได้มากมายสักเท่าไหร่แล้วตรงนี้เนี่ยยังสามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับก็พับเบาะได้เลย อืม นี่มันก็จะพับเบาะได้แบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมพับเบาะเนี่ยที่ผมบอกนะทุกคนพับเบาะตรงนี้มันสามารถพับได้เป็นแบบ สี่สิบ สี่สิบ ยี่สิบนี่เห็นไหมเนี่ยผมพับไปแบบสี่สิบ แล้วผมพับมาอีกยี่สิบ แล้วผมพับไปอีกสี่สิบเห็นไหม สามช่วงนะครับสามช่วงเนี่ยสามารถพับเบาะได้ทั้งหมดเลย โอ้นี่มีฝุ่นหน่อยนึงนะฮะตอนนี้วันแล้ววันนี้เนี่ยวันที่สามสิบตุลาคมนะทุกคน วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ ตุลาคมนะ วันที่อัดคลิปนี้เนี่ยรถเพิ่งเข้ามาเมื่อตะกี้นี่เอง ผมชอบรถที่เข้ามาใหม่แล้วก็รีวิวให้ทุกคนได้ดูก่อนใครเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูinterior ของเขาดีกว่านะทุกคนว่าคันนี้มันจะ Exclusive แค่ไหนตามชื่อของเขาหรือเปล่าไป เอาเลยครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน interior ของ E สามร้อย คัน C ไม่ใช่ E C สามร้อย คันนี้ก็เป็น ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า นะทุกคน คันนี้เนี่ยต้องเป็น Exclusive ใช่ไหม Exclusive เนี่ย interior เขาจะสีไม่เหมือนใครๆเลยนะครับทุกคน เพราะว่าสีเนี่ยมันจะเป็นสีเบจนะ สีเบจแล้วก็ตัดสีน้ำตาลไหม้ด้วยน้ำตาลเข้มๆเลยอะ่ะ แล้วตรงนี้เป็น soft touch ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะ เบาะนี่ อ่า เป็นไง เห็นไหมเห็นเบาะไหมเบาะเนี่ยเป็นหนัง nappa นะ ตัวนี้เบาะเป็นหนัง nappa เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้นะครับ นี่มีปรับระดับนี่พวกหมอน หมอนรองอ่าหัวเข่านะครับนี่ ตัวนี้นะมันจะเลื่อนออกได้ใช่ไหม ไม่ต้องใช้มือนะ ถ้าเป็นเอวันการ์ดนะทุกคนเอวันการ์ดจะต้องใช้มือดึงออกมานะครับ แต่ตัวนี้ใช้ ปรับได้เลยนะครับ ปรับได้จาก ข้างๆเป็นไฟฟ้าได้เลยแล้ว เอวันการ์ดจะไม่มี memory แบบนี้เห็นไหมตัวนี้มีมี memory เหมาะถึงเบาะถึงสาม mem เลยนะครับ มี memory เหมาะทั้งสาม mem เลย แล้วตัว texture ด้านล่างข้างๆเนี่ยเป็นลายไม้ เป็นลายไม้นะทุกคน นี่เห็นไหม เป็นลายไม้แบบ ไม้เหมือนไม้แท้ๆเลยนะ ไม่รู้ว่าไม้แท้หรือเปล่าอ่ะ แต่ผมว่าน่าจะเป็นไม้แท้นะ อ่า สวยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ชอบ ชอบมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขานะทุกคน ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบเดียวกับตัวแดชบอร์ดเลยนะครับ พวงมาลัยก็จะมี multifunction นะครับ มี voice รับสายโทรเข้าโทรออกได้นะครับ แล้วก็มี paddle shift อยู่ด้านหลังด้วยนะ อ่า แล้วตัวนี้ก็จะเป็น limit ไมล์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น limit ไมล์แล้วก็มี cruise control นั่นเอง อืม สำหรับตัวนี้ เขามี push start มาให้ด้วย อ่า ตัวนี้มี push start มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ด้านข้างเนี่ย ก็จะเป็นปุ่มปรับไฟนั่นเอง ก็ตั้งไว้auto แหละนะครับ ง่ายดี หน้าจอนะครับ ตัวแดชบอร์ดนี่ก็จะมีความเร็วเนี่ย ถึง สองร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ด้านด้านขวาสุดจะเป็นเข็มวัดรอบ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น e e driver นะครับ แล้วก็ชาร์จ สามารถดูสถานะของอาระบบไฟฟ้าได้นั่นเอง แล้วก็จอ ที เอฟ ที ตรงกลางเนี่ย แสดงผลได้โคตรละเอียด ผมบอกให้ได้ว่าแสดงผลได้ละเอียดมากๆนะครับ แล้วก็เรายังสามารถดูเรื่องของทริปได้ Navi ได้นะครับ Radio ได้ แล้วก็ media ได้ด้วย แล้วก็ telephone แล้วก็ attention ได้นะครับ แล้วก็พวก Service Setting อะไรเงี้ย ดูได้จากจอ ที เอฟ ที ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ ก็ สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะ หน้าจอแบบนี้เนี่ย โอ้โห ดูมี Vehicle ด้วยนะ แล้วก็ Factory Setting ก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็มี light เกี่ยวกับไฟหน้ารถนะครับ Intelligent Light System เนี่ย มันก็จะแสดงผล จากหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงนี้ได้ด้วยนะ เออ เป็นไงล่ะ ดีอ่ะ โอ้โห แสดงผลละเอียดมากนะครับ แล้วคันนี้วิ่งเท่าไหร่นะครับ คันนี้เนี่ยก็วิ่งอยู่ประมาณ เก้าหมื่นสามพันแปดร้อยสิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเอง รถ ห้า ปีวิ่ง เก้าหมื่น ถือว่าวิ่งน้อยมากนะ ปีละไม่ถึง สองหมื่น โลนะทุกคน เอา ห้า หาร เก้าหมื่น ได้เลยนะครับ วิ่งปีละไม่ถึง สองหมื่น โล แล้วคันนี้สวยจริงๆ ชอบภายในมากๆนะครับ มัน Exclusive ตามชื่อของมันจริงๆ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ด้านๆอ่าเป็นอลูมิเนียมแบบ เอ้ย สวยมาก นะตรงนี้ แล้วตัวเนี้ยจะมีช่องแอร์ถึง ห้า ช่องเลย เป็นกลมๆแบบนี้ ห้า ช่องนะครับ ปรับแอร์เป็น auto ได้ sync ได้นะครับ sync ได้ซ้ายขวา sync ได้หมดนะครับ ปรับแยกซ้ายขวาก็ได้ แล้วมีนาฬิกาตรงนี้มาให้ใส่แผ่น ดี วี ดี ซี ดี ได้ด้วยนะ อืม แล้วก็มีช่อง power ตรงนี้มาให้หนึ่งจุด อ่า ที่ใส่เหรียญก็มีนะครับ มีที่ใส่เหรียญ มีที่วางแก้ว ที่วางแก้วก็ดึงออกได้นะครับ ที่วางแก้วดึงออกได้ก็แบบนี้ปุ๊บ เห็นไหม ดึงออกมาก็จะเป็นที่วางของ อ่า ถ้าใครไม่ชอบไม่อยากใส่ที่วางแก้วก็ดึงออกได้เลย ตรงนี้ก็จะมี อ่า ปุ่มปรับโหมดนะทุกคน ก็จะมี Eco ตึง Comfort นะครับ Sport Sport Plus อ่า Sport Plus เนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ ถ้าใครใครแบบว่ารัก ไม่อยากจะเสียน้ำมันมากๆเนี่ย Sport Plus เนี่ยฮวบฮาบเลยนะทุกคนหายไปเลยน้ำมัน แล้วก็จะเป็น Individual นะครับ Individual เนี่ยก็จะสามารถปรับได้เลยนะครับ เรื่องของเครื่องยนต์ พวงมาลัยแอร์จะปรับเป็น Comfort Sport อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ อ่า นิสัยหรือว่าความเรื่องมากในการขับขี่ของแต่ละคนแล้วกันนะครับ ก็ต้องใช้คำนี้เลยแหละ นะ แล้วก็ตัวเนี้ย Individual เนี่ยผมว่าดีผมชอบ เพราะว่าผมก็เรื่องมากในการขับรถเหมือนกันนะ อยากได้เครื่องยนต์ที่เป็นสปอร์ตแต่อยากได้พวงมาลัยเป็น comfort ขับนุ่มๆ สบายๆ พวงมาลัยไม่แข็งมาก แต่ถ้าเราปรับเป็นสปอร์ตหรือ Sport Plus เนี่ยพวงมาลัยแข็งตื้อเลยทุกคน เพราะฉะนั้นมันเพิ่ม performance ในการขับรถนั่นเองนะครับ ก็ ถ้าใครขับแบบ โหมด Eco พวงมาลัยก็เบาหวิวเลยนะครับ พวงมาลัยก็จะเบามาก นะ แต่ถ้าเกิดใครขับ comfort พวงมาลัยจะหนักขึ้นตามเลเวลนั่นเองนะครับ นี่ปุ่ม volume ก็มีตรงนี้ ลำโพง Burmester ดังอยู่แล้วตึบอยู่แล้ว แม้เขาจะไม่ได้ใส่ตัว โลโก้ของ Burmester มาไว้เนี่ย แต่ ตัวเนื้อลำโพงจริงๆ ก็เป็น Burmester นะครับทุกคน ตัวนี้มีม่านด้านหลังด้วยนะ ก็มีปุ่มเปิดตรงนี้ม่านด้านหลัง มี parking off ด้วยนะครับ แล้วก็ปิด อ่าปุ่มปิดวิทยุได้เลย แล้วก็touchpad ตรงนี้อ่าสามารถ touch ได้นะครับ ตัวนี้ก็เคยบอกไว้แล้วแหละว่ามันสามารถ touch screen ได้เขียนตัวหนังสือได้อะไรอย่างนี้ได้ ถ้าใครใช้ touchpad ไม่ถนัดเนี่ยก็จะมีจอยสติ๊กตรงนี้อ่าสามารถหมุนปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เห็นไหมเหมือนอนาล็อกอ่ะเหมือนอนาล็อกจอยของ เกม PlayStation นะครับทุกคนตัวนี้อืม แล้วตรงนี้จะมีช่อง ยู เอส บี มาให้ถึงสองช่องนะครับสามารถเสียบชาร์จได้แล้วก็ ชาร์จแบตได้นะครับหรือว่าจะลิงก์เข้าหน้าจอตรงนี้ก็ได้ด้วยแล้วมีเสียบ เอส ดี card ได้อีกต่างหาก ถ้านั่ง <coughs> บางคนบอกว่า มันแตกต่างจาก ไอตัวอื่นๆไหมไม่แตกต่าง body ตัวเดียวกันหมดไม่ว่าจะเป็น ซี สามห้าศูนย์ อี ซี สามร้อย อี หรือว่าเจ้าตัว ซี สามร้อย BlueTEC Hybrid ก็ตามนะครับทุกคนตัวถังเขาตัวเดียวกันหมดเบาะวัสดุทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับก็นั่งสบายเหมือนกันไม่ต้องห่วงเลย แล้วคันนี้เดี๋ยวผมขอปรับเป็นที่นั่งแบบจริงๆแล้วกันนะอันนี้เข้าเยอะไปหน่อยขาไม่ถึงเบรก นะฮะอ่ะโอเค <coughs> ผมชอบนั่งแบบต่ำๆนิดนึงไม่ชอบนั่งสูงมาก อ่ะ โอเคตรงนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนที่สองกันนะครับทุกคนว่าจะนั่งสบายแค่ไหนไป เอาละครับทุกคนครับเป็นไงผมเหมือนผู้บริหารไหม เป็นไงมันจะไม่เหมือนหรอกนะทุกคนเพราะว่าผมไม่ใช่ผู้บริหารนะครับตัวนี้มาในผู้โดยสารตอนที่สองเนี่ย ก็พอเหมาะพอเจาะเลยนะเพราะว่าแสงเนี่ยแสงแดดเนี่ยมันลงมาตรงนี้พอดีใช่ไหมทุกคนก็ดึงม่านขึ้นมาก็ใช้ได้ดีพอสมควรเลยนะเห็นไหมมันซอฟแสงจากแดด ได้พอสมควรเลยนะแต่ผมลองจะลองเปิดดู มันจะจ้าเห็นปะ จ้ามากเลย และนี่ผมใส่มาปุ๊บก็ soft เลยนะครับ soft แสงได้เยอะนะแล้ว ด้านหลังมีอะไรมาบ้างนะครับด้านหลังมีช่องแอร์มาให้แต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะน่าเสียดายจังเลยนะครับรถรถราคาขนาดนี้ เป็นรถ ยุโรป แบบนี้น่าจะปรับอุณหภูมิได้แล้วแหละแต่ว่าตัวปรับอุณหภูมิได้เนี่ยเขาจะเป็นตัว E-Class นั่นเองนะครับแล้วนี่มีช่องใส่เหรียญมาให้นะครับมีช่อง power outlet มาให้ ก็ได้ถึง สิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้ ที่ใส่เอกสารเนี่ยก็จะเป็นยางยืดนะครับก็ใส่มาให้เรียบร้อยดีนะไอ้ที่ใส่เอกสารเนี่ยเรียบร้อยดีนะครับ แล้วก็ นั่งเนี่ยได้สามคนสบายๆอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเกิดนั่งสามคนจริงๆจะต้องมีคนนั่งตรงกลางใช่ไหมทุกคนผมไม่ชอบตรงนี้อย่างหนึ่งเพราะตรงนี้มันสูงไปนิดนึง นี่นะตรงนี้มันสูงไปนิดนึงทำให้ ผู้โดยสารที่นั่งตรงกลางเนี่ยจะต้องเอาขาทั้งทั้งสองข้างเนี่ย แยกออกนะครับพอแยกออกเนี่ยมันไม่มันไม่เรียบไงจริงๆอ่ะมันไม่จำเป็นต้องเรียบหรอกแต่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้อง ต้องสูงขนาดนี้ด้วยเขามีแบตเตอรี่ อยู่ด้านล่างเนี่ยมันก็เลยทำให้มันต้องสูงนั่นเองนะครับทุกคนก็ นิดหน่อย ไม่ไม่ไม่มีผลมากเท่าไหร่นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าถ้ามันทำต่ำได้ก็ก็จะดี อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องมีที่พักแขนแน่นอน ไม่มีไม่ได้นะครับ อืม และนี่ก็เปิดได้ด้วยนะครับที่แผงก็เปิดสามารถใส่ของใส่โทรศัพท์ใส่อะไรเงี้ยใส่กระเป๋าตังค์ได้นะครับแล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำมาให้สองจุดนั่นเองอ่า นั่งสบายไหมก็นั่งสบายนะ headroom เหลือ legroom ก็เหลืออยู่แล้วนะทุกคนก็เนี่ยเห็นปะเหลือๆเลยไม่ต้องอะไรกับมันมากนะครับแล้วคันนี้วิ่งน้อยจริงๆน่าใช้มากๆนะครับสำหรับราคาใครอยากรู้นะทุกคนไปเราไปคุยเรื่องของราคาเจ้าคันนี้ดีกว่าว่า จะราคาเท่าไหร่แล้ว warranty มันหมดไปแล้วใช่ไหมจาก Mercedes ผมมีอะไรให้ คุณคุณที่จะมาซื้อบ้างเราไปชมกันเลย เอาละครับทุกคนครับตอนนี้ก็ปรับ location นิดหน่อยนะเพราะว่าตัวนั้นแสงมันจ้าไปนิดนึงก็ขยับเข้ามาทำให้แสงมัน soft ลงก็จะได้เห็นไฟ ambient light อย่างนี้เอ้ยไม่ใช่ ambient light พูดผิด แหม ambient light มันอยู่ด้านในอันนี้เป็นไฟ daytime running light นะครับก็เห็นชัดๆแบบนี้เลยก็สังเกตดูนะทุกคนไฟ daytime running light เนี่ยถ้า ลูกค้าจะซื้อรถสักคันหนึ่งที่เป็น Mercedes-Benz นะดูที่ไฟหรี่ของเขาจะต้องไฟแสงสีเดียวกันไม่มีผิดด้านใดด้านหนึ่งเพี้ยนนะต้องดูนะเห็นไหม อ่าไฟซ้ายไฟด้านขวาเนี่ยจะเป็นแสงสีที่เสมอกันนะครับจะไม่มีทางไหนเหลืองกว่าหรือว่า drop ไปกว่ากันนะครับก็เพราะฉะนั้นคันนี้ก็ยังสภาพดีอยู่แล้ววิ่งน้อยด้วย เห็นไอ้ กล้องด้านบนไหมตรงกระจก อ่ะนี่ กล้องด้านบนตรงกระจกเนี่ยมันจะคืออ่ากล้องวัดนะครับกล้องเก็บข้อมูลต่างๆก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของ attention assist นั่นเองนะครับก็ ควบคุมการหลับในของผู้ขับขี่อะไรเงี้ยตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการเตือนออกนอกเลนอะไรประมาณนี้นะครับได้หมด แล้ว ไอ้รุ่นเนี้ยมันจะมีลายเซ็นตรงกระจกนี่ด้วยโคตรเท่เลยนะครับมันจะมีลายเซ็นตรงกระจกนี้ให้ด้วยนะเห็นไหมแล้วราคาอยากรู้แล้วใช่ไหมนะครับว่าไอ้เจ้าคันนี้ผมขายราคาเท่าไหร่คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า Exclusive ใช่ไหมผมขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง warranty หมดแล้วไม่ต้องกลัวนะครับทุกคนผมแถมประกันเครื่องยนต์ เกียร์แล้วกล่อง อี ซี ยู หรือสมองของมันเนี่ยนานถึงสองปีเต็มนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ถูกใจนะทุกคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกันด้วยนะครับแล้วเบอร์โทรผมอยู่ด้านล่างนี้ ไอ ดี ไลน์ ด้วยก็อยู่ด้านล่างนี้เช่นเดียวกันโทรมาคุยกันโทรหาผมโดยตรงได้เลยนะครับผม ไม่ต้อง โทรหาใครโทรหาผมเลยเบอร์นี้ด้านล่างนะจ๊ะ อี พี นี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ